มันก็หายไปเลยอ่ะ
ต้องด้านในคิดว่ามันอยู่ที่น่าจะเป็นต้นไม้หรือเปล่าเรามาดูตามดูต้นไม้
ใยไหมชวนเล่น เย้
ไหนเจออะไรคะ
ชูก้ามันหายอ่ะ
ชูก้าไกเดอร์หายเหรอ
ชูก้ามันหาย
ตอนแรกมันอยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อย
มันอยู่ในกล่องนะมันอยู่ในกล่องสีฟ้าแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ มันก็หายไปเลยอ่ะ
โอ้
เอาพ่อ
เดี๋ยวลองไปตามหาแถวนี้ดูก่อนไหม
ไม่เอา
พ่อพาลูกไปตามดูหน่อย
มันปล่อยให้แกตายอ่ะ
เดี๋ยวเราไปช่วยหากันก่อนไปเดี๋ยวมอนมาช่วยหาชูก้าหน่อยได้ไหม
ยังไหมชูก้าหายลูก
มอนชูก้าไกเดอร์หายไปแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยตามหากันหน่อยได้ไหม
จูก้าออกไปก็นอกเปล่า
ชูก้ามันหลุดไปโอ้สงสารพี่ ไปลองไปดูกันเช็ดน้ำตาก่อน หนึ่งไปเผื่อมันไม่ไปไหนเผื่อมันยังไม่ไปไหนไป
คือมันอาจจะแอบหลับอยู่ไงเพราะชูก้ามันชอบที่มืดๆไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ต้องด้านในคิดว่ามันอยู่ที่น่าจะเป็นต้นไม้หรือเปล่าเรามาดูตามดูต้นไม้ มาหาดูตามต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่ามันมีชูก้าหรือเปล่า ช่วยกันหาเลย เราจะซูมไปดูนะตามโพรงต้นไม้
ชูก้าไกเดอร์มันเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมพ่อคิดว่ามันคงไม่น่าจะไปไหนไกลอ่ะ เพราะมันยังหาอะไรกินเองไม่ได้
ใช่ใช่
ลองหาตามบ้าน
เดี๋ยวเราลองเอาแบบพวกผลไม้มาวางไว้กลางคืน เอามาวางไว้ข้างนอกเผื่อมันมากลับมากินผลไม้
แล้วก็ ใช่เพราะอย่างน้อยบ้านเรามีกล้องวงจรปิด เราจะรีเช็คได้
มันเป็นสัตว์ป่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันอยู่ในป่า ตอนนี้พูดยังไงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันหายอ่ะไม่ได้เล่นกับมันเลย
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ซื้อให้ใหม่เอาไหม
ไม่เชื่อ
ไม่
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่โอเคไหมนะโอเคไหม
มันไม่เอาความคิด
โอ้เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ค่ะ นะ โอเคไหม เดี๋ยวถามพี่ผักบุ้งดูไปซื้อที่ไหนนะ โอเคไหมเดี๋ยวแยกเดี๋ยวซื้อกล่องใหม่เลย นะ
โอเคไหม
ฟังไม่รู้เรื่องลูก
พี่บัวไม่ให้
ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคเช็ดน้ำตาเลยเช็ดน้ำตา เดี๋ยวเราลองเอาผลไม้วางไว้ข้างนอกบ้านคืนหนึ่ง
อ๋อไป
ใช่ถ้ามีรอยกินแสดงว่ามันยัง
นะ
อยู่โอเคไหม
อยู่
เอาไหม
แต่ขนาดที่เราพูดมาวันก่อนมันยังไม่มาเลยอ่ะ
เพราะว่ามันกรงมันถูกปิดแล้วไงน้องมันเข้าเองไม่ได
ใช่ ไม่ได้เพ้ราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่นต้องหาแตงโม
ลองถาดแตงโม
มาวางไว้
ไว้นะเดี๋ยว
มาวางไว้หนึ่งคืนพี่
วางไว้ดู นี่วาง
โอเค
นายเชื่อ
ไว้ที่โต๊ะนี้
ไปเอาผลไม้มาดูซิในบ้านมีผลไม้อะไรบ้างที่จะเอามาวางให้ชูก้าเพื่อเรียกชูก้ากลับบ้าน
นี่
เพื่อมันจะกลับมาอยู่ในบ้าน
มันจำกลิ่นบะมันจำกลิ่นได้มันอาจจะกลับมา
เออมันจำกลิ่นได้
ใช่เพราะว่ามันแบบจำกลิ่นฉี่ของตัวเองได้
ใช่
นี่เอาวางไว้ตรงนู้นเลย
ไป
เดี๋ยวเปิดกรง
ไปค่ะไปช่วยถือพ่อหน่อย
แล้วเราเปิดกรงไว้รอ เดินมา ค้างไว้นี้เลย โอเคไหม
เราเอามาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันใกล้กับต้นไม้เผื่อแบบชูก้ามันปีน่ลงมาแล้วมันเห็นว่า
ใช
มีผลไม้อยู่
นะ
เราวูออก นี่นะบ้านของมันนะคะ
เอาผ้าไว้ด้วยเผื่อมันมานอน
ใช่มันอาจจะจำกลิ่นผ้าผืนได้
ไหมเดี๋ยวสมมติมันเข้ามาหน้าประตูจะปิดเลยสมมตินะ ทำไมปิด
อาจจะปีนอย่างนี้
ปิดไหมมัน
เอา
ต้องรอต้องรอ
ปิดไหม
เออใช่ไม่เป็นไรถ้ามันเข้าไปในบ้านแล้วมันก็ไม่ออกหรอกทุกทีเวลาเราเปิดอ่ะ
ถ้ามันเข้ามาในบ้านแล้วถ้ามันกินมาจะไปนอนอยู่ในบ้านแล้วเราค่อยมาดู
ใช
ใช่เพราะว่าชูก้าเวลามันอิ่มมันชอบนอนในบ้าน
่ ใช่
นะ นี่เป็นที่นอนมันด้วย
เนี่ยเออ
มันจะเล่นแน่นอน
มันน่าจะจำกลิ่นของมันได้พี่นายเชื่อว่ามันไปไหนไม่ไกลหรอก
โอเคนะโอเคนะแล้วลองก่อนแล้วลองก่อน
นะ
แค่เมื่อคืนเองมันอาจจะนอนอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ ต้องหากล้องทำเด็กมาตั้งแม่ไว้มั้ง
กล้องทำแลบเป็ดหมดพอดี <laughs> มันจะมา ถ้ามันมีรอยกินนะ
ถ้ามีรอยกิน
ถ้ามันมีรอยกินก็คือ
ใช่ ปอบพี่หน่อยหมอนปอบพี่หน่อย
แต่ไม่ได้จับมันเลยอ่ะ
ปอบพี่หน่อย
ไม่ได้จับมันเลย แม่จับ
สัตว์เลี้ยงบางทีมันไม่คุ้นเคยที่ไงมันอาจจะวนๆอยู่แถวนี้
ใช่ใช่แล้วก็กลับมาบ้านเดิม
เดี๋ยวมันก็กลับมาที่น่า
แต่มันอยู่มาตั้งหลายอาทิตย์แต่มันก็คุ้นเคยแล้วสิ
แต่น้อง เขายังไม่เคยเดินรอบบ้านไงน้องอาจจะไม่คุ้นที่เดี๋ยวน้องก็กลับมา ลองดูคืนนี้ลองดูคืนนี้
ผักบุ้งไปซื้อหน้าวอคอตัวหลักร้อยเอง
นะ อ๋อหน้าวอคอใช่ไหม
ใช่
750
อืม
ไม่เป็นไรพี่ผักบุ้งก็เคยหาย
แล้วก็ซื้อใหม่ นะ
เดี๋ยวซื้อร้านเดียวกับพี่ผักบุ้งนะ
เห็นไหม
แล้วคนนี้ไม่สนอะไรเลยเหรอ
ดูท่าแล้ว
เอามอนมาเจอปอบพี่หน่อยสิ มอนช่วยปอบพี่ใหม่หน่อย วางก่อนเลย ปิด พี่เสียใจอยู่
หนูไม่อยากได้ชูการ์ไกเดอร์
อยากได้อะไร
อยากได้ชูการ์ไกเดอร์เร็ว
พูดให้ชัดสิลูก พูดไปร้องไปฟังไม่รู้เรื่อง
มอนโอพี่กรณ์
พูดมาเร็ว โปรโมชั่นพิเศษเลยนะช่วงนี้ พูดมาเลย
อยากได้อะไรคะ อยากได้อะไรคะลองนึกดู
คิดดีๆคิดดีๆ
มัน
คิดดีๆแล้วคิดอีกที
ได้ติดต่อติดตาม
อยากได้สีดำอะไรนะ
ได้สีขาวสีดำ
มันหายอีกก็
เรียกอะไร
แมวไงไหม
เลี้ยงวัวเหมือนพี่หน้าไหม
ไอ้ซินรักปล่อยหรือเปล่า
เอ๊ะ
ซินรักปล่อยหรือเปล่าคงไม่ไหวล้าง
ทำไมเลี้ยงวัวเหมือนพี่หน้าไหม ไม่หายนะ ลูกวัวบ้านพี่หน้ามีอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันซนมากมันเข้าไปชนเล้าไก่มันเข้าไปดูไก่ในเล้าโกะมันส่งไส้ว่าไก่คืออะไรที่มันก็พังหมดเลย
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
อยากเลี้ยงอะไร
หนูอยากเลี้ยงแมว
เดี๋ยว
เลี้ยงแมวพี่บัวยังแพ้อยู่
ไม่ได้ลูก พ่อเป็นภูมิแพ้
พ่อก็เป็นภูมิแพ้แต่ว่าชูก้าเราพิสูจน์
ลำบากกับพี่บัวมันอะลำบาก
นี่ฟังนะฟังพ่อนะ
ตัดต่อพันธุกรรมนู่นนี่
ตอนที่เลี้ยงแมวนะ
เด้อ
นั่นอยากเลี้ยงแมวบ้าน
พ่อเป็นภูมิแพ้แล้วก็แบบ
โอ้เชี่ยชอบแมวมานาน
เป็นแบบโรคทางปอดเลยแบบโอ้ยเล่าแล้วยาวมากเลยอะ
ใช่ไม่งั้นไม่ได้สุขภาพมันสำคัญกว่า
ไม่ไหว พ่อจะไปซะก่อนนะสิก่อนที่แมวจะน่ะ
เอาชูก้านะเพราะยังไหมยังเด็กอยู่แมวมันต้องมีความรับผิดชอบเยอะ
เอาชูก้าหรือว่าหนูแฮมสเตอร์ก็ได้ หนูแฮมสเตอร์ชอบไหม
หนูแฮมสเตอร์ไหม
เห็นไหม
แมวต้องตายไว
แฮมสเตอร์ตายไวแล้วชูก้าไกเดอร์
โอ้ยหนูแฮมสเตอร์
เอาชูก้าไกเดอร์อีกทีแล้วกันนะไหม
เดี๋ยวดูสิหนูแฮมสเตอร์อายุเท่าไหร่
โอเคไหม
นี่เรามาปอบแล้ว
อันไหนพี่ทำเองทั้งนั้นเลย
อ๋อหนูแฮมสเตอร์อายุ1 ปีกว่าถึง3 ปีเองนะ
ทั้งหมดจะ
ไม่เอา
น้อยนะ
น้อยไป เดี๋ยวพ่อเลี้ยงชูก้าไกเดอร์เหมือนเดิมนะลูก โอเคเดี๋ยวก็ตัดสินใจคิดดีๆว่าซื้ออะไรดีนะ วันนี้ก็คือพักผ่อนกันแล้วกันนะโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวจับตาดูว่ามันมาไหมต่อพรุ่งนี้เนาะโอเคนะคืนนี้เผื่อมันมานะโอเค อ่ะหายร้องเลยละ
ลาปูปูอ่ะ
ไหนอุ้ยน่ารักยิ้มลาบูบู ไปกินมันนี้
ทำเองทำเอง
น่ารัก
สงสารนะชูก้าไกเดอร์หายไปเจ้าช็อกโก้ชูก้าหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเก่านะ RIP ยังไม่ตายนะไม่รู้มันยังตุยหรือเปล่าไม่ตุยหรอก ยังอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูนะพรุ่งนี้ไปดูมันนะว่ามันกลับมาไหมโอเค
ไปไหนอะ
ไปไปไปอาบน้ำได้แล้วปะ
หาช็อกโกชูการ์กันมันจะอยู่ไหม
จะเตรียมอะไรไปอ่ะ
อันตะก็
ตะกร้า
ใส่เท้าไปก่อนใส่เท้าพี่บัว ชูก้า ชูก้า ช็อกโก้ ชูก้า ถ้าไม่กลับมามันไม่กินอาหารเลยแตงโมเน่าแล้ว ไม่นะ
มันไม่กลับมาแล้ว
ก็หรือว่าพ่อ ที่มันจำได้ว่ามันเป็นกลิ่นตัวเอง แล้วมันไม่อยากเข้ากับในกรงเพราะฉะนั้นเราต้องเอากลิ่นใหม่ๆบ้าง เอามันไม่ใส่เอาสับปะรดมาใส่ในนี้แล้วเอาเราวางไว้ตรงนี้
ก็ได้
เพราะว่ามันอาจจะอยู่บนต้นไม้หรือว่า
เอาเป็นว่านะเดี๋ยวรอพ่อซื้อตัวใหม่ให้แล้วกันนะโอเคไหม โอเคบ๊ายบายนะไม่ต้องเสียใจ
ทำความสะอาดกรงด้วยแต่ยิ้วมันเกลียดมากเลย